สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 13 ตุลา65นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับงวดวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับเข้าไป1นอยนะครับ 77 ออกล่างพิเศษนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเหมือน VIP นะครับให้39ออก29ล่างนะครับ วันที่ 12 เข้าไป1นอยนะครับ 77มาดูงวดวันที่ 13 นะครับ เราจะเอาตัวเลขของวันที่ 12 นะครับมาคำนวณนะครับทั้ง3นอยนะครับนอยละ2สูตรนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับ สูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับมาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี 4 6 6 4 2 1 1 2 เด่น4วิ่ง1 นอยปกตินะครับ นอยปกติก็จะมี6 9 9 6 7 4 4 7 เด่น6วิ่ง4นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ55 15 51 31 13เด่น1วิ่ง5ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับงวดวันที่13นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ